Samsung Galaxy Tab A9 แท็บเล็ตราคาประหยัดที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม หรือว่าการทำงาน Samsung Galaxy Tab A9 นะคะ เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจากค่ายของ Samsung นั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามาในขนาดที่กระทัดรัดนะคะ แบบจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลย แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะไมค์ค่อนข้างชอบเลยนะสำหรับแท็บเล็ตในขนาดไซส์แบบนี้นะคะ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แถม S Pen มาให้นะคะ แต่ก็รองรับการใช้งานเหมือนกันนะคะ สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตอบโจทย์ครบครันแน่นอนในเรื่องการทำงานเนี่ยก็หายห่วงค่ะ มาค่ะ มาดูในเรื่องของดีไซน์บ้างดีกว่านะคะสำหรับในส่วนของ Galaxy Tab A9 เนี่ยเขามี 1 สีเท่านั้นนะคะ ก็คือสีนี้เลยเป็นชื่อสีว่ากราไฟนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะ เรียบๆไปแบบนี้เลยนะคะ ก็แค่มีโลโก้ Samsung ตรงกลางนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นผิวสัมผัสแบบด้านนะคะ ก็ค่อนข้างติดลายนิ้วมือยากอยู่นะ แล้วก็เนี่ยจะมีการเล่นแบบว่าเหมือนผิววัสดุที่ต่างกันเล็กน้อยตรงขอบเครื่องตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ ด้านข้างนะคะของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบว่าเรียบๆเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือตรงมากตัดตรงสามารถตั้งได้แบบนี้เลยนะคะ ความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ 8 มิลนั่นเองนะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 333 กรัมนะคะ ก็ต้องบอกว่าแอบหนักอยู่นิดนึงนะคะ คือเห็นจิ๋วๆแบบนี้นึกว่าน้ำหนักมันจะน้อยกว่านี้หน่อยนะคะ ก็คือถือไปเนี่ยก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะ แต่ว่าในเรื่องของขนาดเนี่ยมันแบบพกพาสะดวกมากๆ คือชอบมากๆเลยสำหรับแท็บเล็ตไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็คือเนี่ยพกพาสะดวกแล้วก็จับถือได้ง่ายค่ะ มาพูดถึงในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ TFT นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 1340 x 800 พิกเซลนะคะ ขนาด 8.7 นิ้วนั่นเอง อัตรา refresh rate สูงสุดของหน้าจอจะอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ได้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 570 nit ก็เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนนะคะ ก็คือตัวของ Tab A7 Lite นะคะ อันนั้นจะอยู่ที่ 400 nit เท่านั้นเองค่ะ มาดูรอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากในส่วนของหน้าจอกันเลย จะเห็นได้ว่าในส่วนของตรงหน้าจอเนี่ยอาจจะมีขอบเครื่องที่ค่อนข้างหนานิดนึงนะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีส่วนของกล้องหน้าอยู่ตรงกึ่งกลางเลยนะคะ อันนี้เนี่ยกล้องหน้าเขาใส่มาไว้ในแนวตั้งนั่นเองนะคะ ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีถาดใส่ซิมตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถใส่ซิมได้ 1 ช่อง แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่1 เทราไบต์อีกด้วยค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะมีในส่วนของลำโพงนะแล้วมาต่อที่ด้านล่างเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของช่องเสียบชาร์จ USB Type C มีรูไมโครโฟนให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ ทางด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มการใช้งานพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวนะ แล้วก็เป็นปุ่มในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียง และถัดมาตรงนี้นะคะ จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนให้อีก1ตัวด้วยค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลย ด้านหลังเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องหลังมาให้1ตัวนั่นเองค่ะ มาพูดถึงสเปคบ้างดีกว่านะคะ ชิปเซ็ตเนี่ยเขาจะใช้เป็น MediaTek Helio G99 นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย One UI 5.1.1 นะคะ แล้วก็แรมให้มาที่4 GB ROM 64 GB เพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุดที่1 TB แบตเตอรี่นะคะให้มาที่ 5,100 มิลลิแอมนะคะ รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 15 วัตต์อีกด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงนะคะ จะได้เป็นแบบว่า Dual Speaker ก็คือเราจะได้ลำโพงซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เสียงแบบ 2 มิติเลย นอกจากนั้นเขายังรองรับในเรื่องของ Dolby Atmos Ear Jack 3.5 อีกด้วยนะคะ ก็จะได้เสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพูดถึงกล้องบ้างดีกว่านะคะ มีใส่มาให้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยที่กล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกได้ด้วยนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านนั่นเองนะคะ ส่วนกล้องหลังในความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากล้องเนี่ยหมายว่ามันเหมาะกับการใช้งานในเรื่องของการแบบอาจจะถ่ายไฟล์ส่งไปส่งภาพต่างๆ ไปภาพรวมๆอะไรเงี้ยไปให้ แต่ว่าถ้าจะเอามาถ่ายภาพสวยๆถ่ายภาพตัวเองอะไรเงี้ยไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าถ้าจากที่ลองเล่นดูเนี่ยลองเซลฟี่ดูมันจะแบบสีมันค่อนข้างซีดเกินไป มันไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายแบบ skin ของคนหรืออะไรเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขาจะอาจจะแสดงสีได้ค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะ มาพูดถึงจุดเด่นของเครื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นแท็บเล็ตที่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะคะ เพราะรองรับการใช้งานของซิมทุกค่ายเลยนั่นเองนะ และข้อดีของมันคืออะไร คือเราเนี่ยจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันของธนาคารได้ทุกธนาคารเลย เนื่องจากว่าบางธนาคารเนี่ยเขาจะมีกฎนะคะว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถโอนเข้าโอนออกได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้งานผ่าน Wi-Fi แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราใส่ซิมได้ เราก็จะสามารถใช้เน็ตนะคะผ่านซิมได้นะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ครบทุกธนาคารเลยนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว จุดเด่นต่อมานะคะก็ต้องพูดถึงในเรื่องของขนาดของเขานั่นเองนะคะ ที่มาในไซส์ที่แบบพอดีมากๆเลยนะ คือพกพาสะดวกใส่กระเป๋าได้ง่ายๆ จับถือเนี่ยถนัดไปหมดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอาจจะแบบทำพิธีกรอะไรอย่างนี้อยากจะอ่านสคริปต์แบบเก๋ๆนี่ก็คือไล่แบบนี้ได้เลย โดยที่ขนาดเนี่ยมันพอเหมาะมากๆเลยนะคะ ถือด้วยมือเดียวได้แบบสบายๆนั่นเองนะ รวมถึงถ้าเกิดอยากจะแบบอ่ะดู YouTube ขอจอใหญ่ๆหน่อยอยากเห็นแบบชัดๆหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูได้เลยนะเราได้เป็นลำโพงคู่นะคะ ซึ่งเสียงเนี่ยก็ดังฟังชัดดีอีกด้วยนะ
มีเวลา ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเอง
จุดเด่นต่อไปนะคะก็คงต้องพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมบ้างดีกว่า เนื่องจากว่าเขาเนี่ยให้ชิปเซตมาเป็น Helio G99 นะคะ ซึ่งก็เคลมเอาไว้เลยว่าเราเนี่ยสามารถเล่นเกมฮิตฮิตนะที่เรารู้จักคุ้นหูกันเนี่ยได้ทั้งหมดเลยไมค์ก็ไปทดสอบมาแล้วนะคะ อย่างเกม PUBG นั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะกราฟิกเนี่ยตั้งค่าได้สูงสุดอยู่ที่ HD นะ แล้วก็ frame rate ระดับสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งพอเล่นไปเนี่ยก็ลื่นไหลดีนะ ไม่ได้มีกระตุกอะไร แต่แค่ว่าสีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สดใสสักเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมอื่นๆฮิตๆเนี่ยก็น่าจะเล่นได้แบบไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจว่าอุ๊ยโหลดเกมมาเยอะๆเครื่องจะเต็มไหม ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่าเราสามารถเพิ่ม micro SD ได้มากถึง1เทราไบต์เลยนั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหาแท็บเล็ตที่แบบจิ๋วแต่แจ๋วพกพาง่ายนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะด้วยราคาขายของเขานะคะโดยราคาวางจำหน่ายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 6,990 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์อย่างเว็บไซต์ของ samsung.com หรือว่าจะไปที่ Samsung Official Store นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Shopee หรือ Lazada เนี่ยก็มีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่หน้าร้านนั่นเองนะคะของ Samsung ทุกสาขาเลยนะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่ามีให้เลือก1สีเท่านั้นค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย